อะไรนะ เรียกใหม่ก่อน
ดูดูใครจอดดู ดูพี่น้องพี่น้องนะดูนะ
ดูดูตาตุงมาโวยวายแล้ว
คนสวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด
เออ จะออกยังไงนี่
มันว่าผู้สาวถอยรถให้นะครับ
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวจะจะบอกว่า
สีถอยให้อยู่เอิ้นผู้สาวเนาะ
เออ
เออเขาเขาหูอยู่
บอก
เขาหูอยู่
อันนี้เสือโดมโอ้มีแต่ยูทูบเบอร์ครับ อันนั้นเจ๊จ๋าอันนี้ก็สาวรัก
เขาเขาหูว่าเขาเอิ้นผู้สาวคนสวย
คนสวยเรียกคนสวยก่อน
เออคนสวย
ขับรถตกข้างทางให้ท้ายเนี่ยมาสั
เออ มาปุ๊บจอดดู ผมจอดอย่างงี้ปุ๊บมาจอดตรงนี้เลยแต่
ผู้ใดมาก่อน
ไม่เขาให้จอดแบบนี้เดี๋ยวเห็นไหม เขาก็จอดแบบนี้กัน
ว่า
เห็นไหมตาตุงมามาจอดอะไรอย่างงี้เนี่ย
ใช่
ดู
งานเอาแล้ว
ทำไงทีเนี่ย
ทำไงล่ะ
จะออกได้ไหมนี่
ตูมเลยแล้ว
ทุ่มหรือเปล่า
โยกหน้าโยกหลัง
เอาอย่างนี้ดีกว่า สาวรักจะให้ชนคันไหนก่อน
ชนคันไหนก่อน
เอาเอาที่สบายใจเลยค่ะ
คันไหนป้ายแดงล่ะ ชนคันนั้นแหละ
เอาที่สบายใจเลยค่ะ
<laughs> พี่สบายใจ
เอาแบบไหนที่
แบบไหน
ทำแล้วเราสบายใจที่สุดทำคันนั้นเลย
อ๋อ
คันไหนล่ะ ไหนจะเดินหน้าหรือถอยหลังก่อน ให้เลือก
มันไม่มีกล้องหลังเลยนี่มันจะชนแล้วก็ได้เคลมกันอีก
ก็หนูให้เลือก จะเดินหน้าก่อนหรือว่าถอยหลังก่อน
ไม่เสี่ยงดีกว่า
ไม่เสี่ยง
อืม ไม่เสี่ยง
ไม่เสี่ยงก็อย่าเพิ่งกลับ
สาวๆมาถ่ายคลิปเยอะแยะเลย มาจากไหนกันนี่ เดี๋ยวไหน
ของมดแดง
อุ้ยไปทำอะไร
ไปดูรถพี่สาว
ได้ปะ
อยากจะเอารถไปไปเก็บทอง
บอก
เยี่ยมป้า
อุ้ย อุ้ยเป็นอย่าง
เป็นมะเร็ง
ยัง <laughs> มันเร่งระยะเลย
นอนรอด
แล้วแล้วจะมาตรงนี้ซื้อก็จะกลับบ้าน
เขาไปถ่ายแมคโครใหม่มาดิ ไม่ไปกับเขา
อยู่ไหน ไม่ใช่ไหม
พ่อเสียวี
อ๋อไอ้แคทนี่บอก
หกบ้าน
แคทไอ้อะไรนะ
สามหนึ่งสาม
สามสามหนึ่งสามศูนย์สาม
สามหนึ่งสาม E สอง อี ซี
จี ซี เอาขยับรถให้หน่อย
ไม่มีกุญแจดิ
ไม่มีกุญแจอีก ที่ตาย
<laughs> เอ้า ทำไงอ่ะตาตุงจะได้กลับบ้านเนี่ย
ไม่จะกลับบ้านไม่ได้เลย
เขาจอดแบบนี้แล้วแกมายังไงนี่มาจอดแบบนี้นี่
เออ
โอ้
กลับบ้านไม่ได้ไม่จะไปไหนนี่ กลับแล้วป่ะ ไปดมครับ
เจอช่างเอียวแกล้งนะคะ
ไม่จะกลับแล้วป่ะ
มาเจอทีไรต้องแกล้ง
กลับแล้วป่ะ เอาการไหนบ้างนะเอาแบบดราม่าแบบสุดๆอ่ะ
<laughs>
เขาเขาชอบดูแบบ คนพิการแบบ มีหลักการอ่ะ
นี่ได้ขึ้นศาลนำกันนั่นแหละเพิ่นนั่นแนวมาล่ะ
อ๋อ ว่า ไม่ลองคุณมันมีกำไรไหมลองพูดสาระเรื่องการงานให้ฟังหน่อยดิ
บ่มีคนซื้อ
ว่า
บ่ซื้อก็บ่รู้
บอก
รอผมถึงเลขผู้เดียวเลย
บอกเอาผู้ใดรอในมื้อนั้นเอาผู้ใดเอา
ยัง
ว่าให้ฟังในผู้ใดผู้ใดเฮ็ดให้
<chuckles> ตาตุงสัมภาษณ์ตาดม
โอ้ย เอฟ ซี มาลงด่าซอยหน่อย เอฟ ซี เอาชื่อมาลงเลยเนาะ
บอก
เออ
เอาชื่อมาลงในคอมเมนต์เลยค่ายนี้ค่ายนี้เลย
ว่าว่า บอก
บริการไม่ดีไว้ผมถึงเลขผู้เดียวเลย
เออ
ถึงเลย
เอาอุตส่าห์บอกผมผม
เสีย
<chuckles> ถึกเลข
เสียดมโดนจัดหนักจัดเต็มไง
ดีครับสะใจดีครับ
สะใจ
สะใจ
เขาบอกว่าเอาเรื่องจริงมาพูดอะมันผิด
โลกนี้ต้อง
เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นใช่ไหม
หามเอาความจริงมาเว้าเล่น
ใช่เอา เออ
โดยเฉพาะคันไปมีเมียน้อยมีหยังก็ห้ามมาเว้าเล่น
อืม
เออ
มีก็บอกว่าบ่มี
มีก็บอกว่ามีตั่วเนาะ
อย่าไปยอมรับอย่าไปสารภาพ
อืม ถ้าถ้าเรื่องจริงนี่ผิดเลยแม่นบ่
แม่นห้ามเอาความจริงมาเว้าเล่น แม้มันเป็นเรื่องจริงก็ช่าง
ก็ ก็บอกว่าเป็นคนขี้ตั๋วบ่เป็นเนาะ
บ่ตั๋วก็ตั๋วเลยเขาตั๋วแต่ลูกแต่เมียนะเขาบ่ตั๋ว เอฟ ซี นะ
เออ เราบ่ตั๋ว เอฟ ซี
อันนี้ข้อยก็ตั๋วอยู่เด้อเดี๋ยวนี้
<chuckles>
<laughs>
เอาละ
แล้วเมียเดะ
ชอบ
เอ้า
ชอบมากเลยเวลาเวลาเออนั่นน่ะ
เดี๋ยวเป็นหยังเนาะพี่ตุงผมถ่ายรถสิตายคนบ่เบิ่งแหม
เออ
อ่ะผมมานั่งเว้าซื่อคนเบิ่งคัก
เออ
มันเป็นหยัง
บ่
อ้าว นี่ก็บ่ต้องลงไปถ่ายดอก ก็นั่งเว้าอยู่เนี่ย
เว้าถึงอ่ะเราบ่ต้องไปถ่ายรถดอกมานั่งเบิ่งแล้ววิจารณ์คนอื่นดีกว่า แล้วก็เรื่องคุกเรื่องหยังเราบ่ต้องไปสนใจ
อืม
ผู้ใดให้คลิปใดให้ลบเราก็ลบ
อืม
บ่มีความผิด
อืม
อืม
ไอ้ไอ้ที่เขาให้เงินมาปุ๊บมันก็ได้มาแล้วไอ้
อืม
แม่นบ่
คลิปนั้นแม่น
แม่นบ่
แม่นก็คือถ้า ถ้ามันตัดตอนไหนคือได้ตอนนั้นว่าตอนเนี้ยได้อยู่ประมาณสักกี่ร้อยนะสิบเจ็ดเหรียญใช่ไหมท
เออี่ไม่จำดีหน่อย
ว่าห้าร้อยกว่าบาทใช่ไหมอันนั้นได้ไปแล้ว
ได้ไปแล้ว
เออเขาเขาไม่ได้หักคุณหรอกก็คือลบคลิปก็คือได้ไปแล้วแต่ว่า
เออ
วิวต่อไปมันไม่ได้ก็คือเราลบไปแล้ว
ผมก็อ่านกินเนาะฮะช่องน้อยเขาก็สิมาเบิ่งมารู้จักเขาเนาะเขาจะว่าหยังเขาก็เว้าเนาะ
<laughs>
เขาเว้าเนาะคนซื้อรถเขาก็เว้าเองเนาะเออเขาบอกว่ามันบ่ได้อีหลี
มาอีกคันนะ บอก
บ่แม่นว่าเขาบ่ไปถามคนอื่นน่ะคนอื่นเขาก็ว่าคือกัน
แล้วคนอื่นเขาเขาบอกคือเสียดมบ่ล่ะ
อ่าน เว้า
แต่เขาคือบ่โดนเอา
ฮะ
หรือว่าเสียดมจัดหนักจัดเต็ม <chuckles>
ช่องน้อยๆยังมาสนใจหยังเนาะ
มันบ่น้อยดอก
ไม่เห็น
การช่องช่องน้อยๆแต่ดูว่ายอดคุณติดตามแค่สามหมื่นใช่ไหมสามหมื่นซับแต่คนดูอ่ะเป็นแสนอ่ะ <chuckles> ไม่ใช่น้อยแล้ว
มื้อนี้สี่คนรถเกี่ยวโทรมาหา
เออ
ค่ายไหนมีครับพี่พูดตรงๆพี่ไม่ต้องอวยใคร
เออ
จะเป็นบ้าบอกว่าอยู่ขึ้นศาลอยู่ว่าหันที่คอยบอกว่าตรงๆมันว่าค่ายนั้นบ่ดีจะไปบอกเขาคอยกระช่วยอยู่เลย หนูไม่บอกหรอกนะเขาปรึกษาหน่อยคุณบอกโอ้
มันเครียดวะดมเครียดวะเครียดวะ
ฮะ เครียดเรื่องหยัง
บอกว่าว่า ว่าโดนลบคลิปโดยไงเครียดวะ
บ่มันกับตรงข้ามผมก็ปิ๊งไอเดียเฮ็ดคลิปดราม่าขึ้นมาอีกแล้วผมก็อ่านกินว่า
เออ
จังได๋คนก็มาเบิ่งคือเก่าผมได้หลายกว่าตัวเก่าซ้ำ
เออ
แม่นบ่
แม่
ตัวเก่าน่ะมันมันตันอยู่แค่ สามหมื่น วิว
เออ
คนก็บ่มาเบิ่งอยู่ อันนี้พอมามาดราม่านี่แฮ่งยอดคอมเมนต์หลาย
คนแฮ่งแต่เบิ่งหลายเด้อ
แฮ่งขึ้นมาหลาย นั่น
<chuckles>
สาวรัก ถ้าโดนขึ้นศาลทำไงต้องไปเยี่ยมไหม ไปน้ำกัน
ไปนำกัน
พอ เอฟ ซี บอกว่าเราฟ้องกลับได้เพิ่นว่าเอ้าเขาข่มขู่เนาะ
เออ
แม่นบ่ล่ะ
เออ
เขาข่มขู่ทำให้เราเกิดความหวาดกลัวน่ะเขาว่าในเมื่อเราพูดความจริงน่ะ
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าเราไม่ต้องไปไอ้นั้นก็คือลบก็คือลบไม่ต้องไป
นั่น บอกเขาเขาว่าสั้นก็คือว่าเขาบ่ได้ไปใส่ร้ายเขา
คือเอาตามนี่แหละลบไปจบ
เขาก็ลบแล้ว
เออ
เขาก็เป็นคลิปตลกตลกดราม่าไปเขาก็ได้
อืม
ไม่ซีเรียสหรอกไม่ได้เอาอย่างหน่อย
เนี่ยชอบหลักการเสียดม
ความจริงเนาะ
แกพูดมีหลักการไง
เอาความจริงมันบอกง่ายกว่าเขาคิดแต่งตัวเนี่ยแม่นบ่ล่ะว่าความจริงเขาก็บอกแต่แนวเก่าแต่แนวตัวนี่
ช่องอะไรนะช่องอะไรนะ
ฮะ
สาวดัมซิ่งเอ้ยไม่ใช่สาวผู้สาวไทยบ้าน
สาวไทบ้าน
แบบจำได้ทุกคำแต่ว่าบ่ฮู้ว่าช่องไหน
Channel
<laughs>
เข้า
เข้าไปเบิ่งซื่อๆ
เอาพี่วุฒิก็ถามเนาะเมื่อเช้าเอ้าช่องกูน้อยๆนี่มีคนมาเบิ่งหลายปานนั้นบ่วะ
โอ้ยบึง
มันก็เพิ่นมาถามเนาะ
ยอดบึงเยอะอันนี้ช่องใหญ่ครับช่องใหญ่ไม่ต้องพูดถึงอันนี้ช่องเล็ก
อันนี้ drama เสี่ยดมนะคะ
ป้าชาแบบโอ้เอาจริงๆได้บ่
อู้โดนไอ้ไปไปชาติโทรมาเตือนเฉยๆป่ะ
เพิ่นบอกเพิ่นก็บอกเพิ่นเคยบ่ได้ว่า
แต่แล้วเสียชาติเอาข้อมูลมาจากไหนจาก
เขาก็สิบอกเพิ่นตัว
อ๋อเอาเขาคือบ่บ่บ่มาบอกกับเจ้าของเลย
ติดต่อผมบ่ได้มั้งบ่รู้ว่าผมเป็นไผหรอกมั้ง
เขากับบึ้งอยู่ด้วยเนาะ
มันมันหนักแต่ว่า เอฟ ซี เขาไปคอมเมนต์ในในคลิปนั่นหลายเขาเว้าไปแบบแนวทางเดียวกันเบิด
อ๋อ
คือว่าตัวนี้บ่ดีบ่ดีบ่ดีทั้งเรื่องบริการทั้งอันหลอกขายฝันให้คนซื้อคนจองนะแม่นบ่ล่ะ
แต่แต่เขาก็เขาว่าเวลาเราพูดอะเราไม่ต้องไปเอ่ยถึงบริษัทเนี่ยเราไม่ผิดเด้
ฮะ
ว่าเวลาเราพูดไปปุ๊บ
มันมันหนักในคอมเมนต์น่ะคอมเมนต์มันขึ้นหน้าเต็มๆเลยบริษัทเต็มๆเลยค่ายไม่หนักขนาดนั้น
ไม่ต้องเอ่ย การการการพูดก็เป็นอันตรายเลย
เขาก็เตรียมกับ เอฟ ซี ไว้เจ้าก็จุดๆให้ข่อยแหน่ว่าจะบอกหลายว่า
เออ ว่าจุดจุดให้บ่เต็มเต็มเลยบ่
ฮะ เออมันคลิปมาคลิปนี้แค่จุดๆซอยอยู่ เอฟ ซี น้อยๆเขาดีก็ดีเขาดีเขาก็ว่าดีนะบ่ดีเขาก็ว่าบ่ดีเพราะฉะนั้นเขาก็บอกสู่ฟัง
อันนี้อันนี้เป็นเอ้ยแล้วคลิปต่อไปมันจะเป็นแบบนี้ป่ะมันก็น่าจะมีเลยเนาะ
นะ เฮ้ยเขามีคลิปอีกไว้เห็นไหมเขาว่าเขาสิฟ้องผมอีกเอ้า
ว่า
ไอ้ยังเอาบอกความจริงสู่ฟังนี่
<laughs>
มึงคิดว่าดราม่าอีหยังอยู่เลยเออเขาบ่ได้ว่า
แล้ว
เฮ็ดหยังก็มีแต่สิฟ้อง
ค่ายใดค่ายใดเนาะ
คุณรู้สึกยังไงคุณมีแฟนแบบนี้
กูรู้สึก
สาวรักคุณนี่ยกนิ้วโป้งเลย
สุดยอด
เราไปด้วยกันได้
แต่เมียยังไม่เคยเห็นจับได้คิดเบิ่งเอาเทพขนาดไหน
อืม
มีบ่มีก็บ่เคยจับได้
อืม
พู้นน่ะ
คนเขาอยู่เป็น
เออ
<laughs>
จับได้ก็เครียดเลยเครียดรัดเลยเขาทำท่าเครียดแต่ไม่ยอมรับ
เฮ้ยมันยิ้ม ยิ้มเลยคนไหนวะกู
อาจารย์เรามีเยอะบ่แม่นเขาจับได้เครียดหน้าเศร้าเขายังเครียดตื่มมัน
เออ
เขาจะประมาณ
เอาขาหายยัง
อืม
หายยัง
คนพวกเราแล้วเจ็บเสียวอยู่ขัดมันถือแป๊บเดียวมันปวดเลย
คืออะไร ชอบสไตล์ ดูทุกคลิปครับ ผมดูทุกคลิป
ผมดูทุกคลิปแต่ผม
เออ ดูทุก
บ่
ยังไม่รู้
คลิปครับ
เขาเบิ่งฮู้ว่าเขาว่าผมสิติเรื่องหยังแล้วเขาสิค่อยมามาติเขาคืนนะ
เลยว่าช่องคุณชื่ออะไร
อืม
บัดนี้อีหลีคนเบิ่งเขาเบิ่งสิ
เออ
เขาสิเบิ่งว่าเขาสิดราม่าเรื่องหยังหรือว่าเขาสิติวิจารณ์เรื่องหยัง
พอขึ้นหน้าเสียดมมาปุ๊บเขาต้องไปดูว่า
บัดนี้
ตีอะไรวะ
บัดนี้เขาก็สิมาวิจารณ์เขาคืนว่าเออเขาไปเว้าจังซั่นจังซี่มันบ่ดีจังซี่ก็คือเดียวกันแหละ เอฟ ซี เจ้าวิจารณ์ข้อยได้ข้อยก็วิจารณ์ผู้อื่นได้มันว่าเนาะมันก็สิเป็นจังซั่นแหละบ่แม่นว่าเขาสิด่าเขาได้ฝ่ายเดียวเนาะข้อยก็คน
ไปกับคุณ
เอาแม่นบ่ล่ะ
เน่เน่เน่
ผมมันผีบ้าอยู่ซื่อไม่เจ้าด่าซื่อๆมึงรู้จักกันมาด่ากัน
โอเคโอเค
ด่ามาด่ากลับไม่เอาเปรียบกัน
ด่ามาด่ามาด่ามาด่ากลับ
บางคนว่าเห็นคลิปใจทรงนิ่งเขาด่าอยู่เฉยๆว่าเหมือนคนบ้าปะนั่น
โอ้โนสายร้อนมาแล้ว
ครับ
ยืน
เดี๋ยว
ยืนอยู่ไกลๆหน่อยยืนทางนี้มั้ย
หยัง
อ๋อมันตกมันมาแล้วคุณนะ
มามันสิตกมา
เวลามาก็มาพร้อมกันนี่
<laughs> โอ้ยเนาะระแวงกันจน <laughs> ตอนแรกตะตุงแกยืนอยู่นี่ แกบอกว่ามาแล้วหนุ่มมันสิตกไปยังไปยืนไกลๆแล้ว
กลับตอนไหน ถาม ยังไม่กลับคุณถ่ายคลิปก่อน
เอารถออกให้น้อย
แกมาเรียกผู้สาว
รถดำรถดำเขาวางแผนแล้วนะ
พี่เอ๋วผู้สาวครับ ผู้สาว เอารถออกให้ผมหน่อยครับ
คือล้อม
อันนี้เลยใจดีมากจะออกให้
นี่คือคลิป
เดี๋ยวขยับ
จะออกยังไงล่ะ
แล้วจุงโดนขังครับ
โดนขัง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะ
แหมแกบอกว่าแกจะชนคันนี้ก่อนเนี่ยนี่
โอ้
แกบอกแกจะเดินหน้าก่อน
ชนท้ายคุ้มกว่าดิ
เออ
<laughs>
เออชนหน้าเอามาน้ำดิ
อืมชนหน้าคุ้มกว่า
โอ้
<laughs>
เนี่ย
ได้บอย
ชนยังไงเนี่ยชนมาก็หม้อน้ำ
ช่างเยี่ยว
ชนท้าย คุ้มกว่า
ไปรถเจ้าวิ่งอยู่ไหน
อยู่กับไอ้บอย
อยู่ตรงไหน
บ้านอะไรนะ น้องแรดแรดอะไรนี่เนี่ย
ลองแรดอยู่ตรงไหน
นู่นทางพนมดงรัก
เที่ยว เที่ยวทั้งแหลก
อยู่ตรงไหน ผมดงรัก
เชเตอร์เอาออกให้แล้วนะคะ
เหรอ
กำลังหนืดเลยโทรไอ้บอยโทรมาเมื่อกี้
เดี๋ยวเราไปพนมดงรักกันเลยครับ
จะไปนะ
ไปเลยครับ
ไปเลย เอา
นึกว่าแม่นรถสร้างเอียวอยู่นี่เนี่ยอยากมาถ่ายทางเอียวโชว์สเต็ป
ไปผิด
โอ้
สเต็ปดอกจอกข้าง
วันวันนั้นเด้อวันวันที่ไปอยู่บ่อนู่นน่ะ ไถลาน
อืม
พอสักพักหนึ่งพังพังพัง มาอยู่สุรินทร์แป๊บเดียว
พังพัง
พัง
เขามีแต่ตัดปัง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 แปลว่าดังไม่ใช่พังเข้าใจบ่ต้องไป
เออ เออ
อ๋อ
remap ใหม่
ใช่ไหม
remap ให้มันเสียงปังปังมันพัง
อ๋อ
ปังพัง
พัง เออ remap ไม่ถูก
เดินพังพัง
remap ใหม่
แล้วเขาขยับออกแล้วครับเดี๋ยวกลับก่อนครับ
จะไปไหน
กลับเร็วจังเลย
ไปธุระ
อย่าใส่เกียร์ถอยเด้อ
อ่ะ น่ะ กี่ช่องวะน่ะ
ไปครับ
เดี๋ยวกลับก่อนครับ
ดีครับเจอกัน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ